พนักท่านสึซึมิยะ รายงานจากหน่วยตรวจหาศัตรูแนวหน้า ตรวจพบกองยานศัตรูแล้วครับ
กองยานศัตรูอยู่ทางทิศ 8:20 น.ระยะห่าง 6.3 หน่วยของกลุ่มดาวกำลังเข้าใกล้กองยานเราด้วยความเร็ว 60% ของความเร็วแสงจำนวนทั้งหมดอยู่ที่ 15,000 กอง
มาแล้วสินะทำลายกองทัพศัตรูให้หมดกองยานทั้งหมดเข้าประจำที่
Aye aye ma'am กองยานทั้งหมดเข้าประจำที่ตามพลังงานเข้าสู่โหมดเตรียมการรบปลดล็อกอุปกรณ์เดินเครื่องเร่งความเร็วขั้นที่ 1 3 2 1 Ignition
กระสุนมิสไซล์แรงสูงเตรียมบรรจุลงกระบอกเตรียมยิงทั้งหมดค่ะ แล้วจากนั้นก็ Super Proton Launcher กระบอกเตรียมการยิงพร้อมค่ะ
เริ่มการปล่อยกระแสไฟ Range Booster เต็มกำลัง ECM ECCM ทั้งหมดเดินเครื่อง
ดีมากเลยกองยานทั้งหมดเดินหน้าเต็มกำลัง
เฮ้ฮารุฮิ ถอยลงไปหน่อยไม่ดีกว่าเหรอ กองยานของเธอล้ำหน้าเกินไปแล้วนะ
แหมฉันเองก็อยากลองยิงปืนลำแสงกับมิสไซล์ให้สนุกมือเหมือนกันนี่นา
หมากรุกจีนหรือหมากรุกฝรั่งเนี่ยเขาไม่เอาตัวคิงไปเดินไล่ทุบศัตรูไม่ใช่เหรอ
ฮะเรื่องนั้นน่ะก็ คงงั้นละมั้ง ถ้างั้นพวกนายน่ะจัดการกันไปแล้วกันนะหาตัวแม่ทัพศัตรูให้เจอและขยี้ให้ยับไปเลยนี่ต้องชนะให้ได้นะแค่พวกชมรมวิจัยคอมพิวเตอร์น่ะจัดการบดขยี้บี้ทำลายพวกมันให้พินาศไปเลย
รีบๆยกธงขาวซะจะไม่ดีกว่าเหรอ เอาเถอะก็คงยังทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วนะ
答えはいつも私の胸に。
เรียกเธอว่าพระเจ้าสึซึมิยะ ฮารุฮิ
なんでだろう、あなたを選んだ私です。もう止まらない運命様から決められたけど I believe 真似だけじゃつまらないの。 You be night 感じるまま感じることだけをするよ。冒険でしょでしょ、本当が嘘に変わる世界で夢があるから強くなるのよ。誰のためじゃない。一緒に来てください。どこまでも自由な私を見てよね。明日過去になった今日の今が奇跡。つかもう。
未来を I believe you。
ตอนวันแห่งราศีธนู
1 สัปดาห์ก่อน ฤดูใบไม้ร่วง หลายวันต่อมาหลังงานโรงเรียนจบลงอย่างปลอดภัย โรงเรียนก็กลับสู่ความสงบเหมือนเดิม สรุปว่าช่วงเวลาอันสงบสุขได้เริ่มต้นอีกครั้งนั่นเองไอการใช้เวลาหลังเลิกเรียนที่หน่วย SOS เนี่ยจะเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่สงบสุขได้หรือเปล่านั้น ขอละเอาไว้ก่อน แต่การใช้เวลาในห้องร่วมกับสาวอนาคต สาวต่างดาวหนุ่มพลังจิต3คนแบบนี้เนี่ยตัวผมที่เคยพยายามทำตัวเป็นผู้ดูอย่างเดียวมาตลอดนั้น ก็นับว่าใจถึงไม่เลวเหมือนกันนะ น่าเอามาเขียนนิยายขายแฮะ
ดูเหมือนจะคิดมากเอาเรื่องเลยนะครับ
เปล่านี่ พักนี้ประทับใจตัวเองที่ทนอยู่ในมิติประหลาดแบบนี้ได้โดยไม่บ้าไปก่อนน่ะน่าจะมีคนให้ประกาศนียบัตรสักทีนะ
ถ้าอย่างนั้นผมจะขอเป็นคนออกใบรับรองให้เองดีไหมล่ะครับ
ได้ใบรับรองจากแกไม่เห็นน่าดีใจตรงไหน แถมจะทำให้เสียวูบด้วยซ้ำว่ามีความลับลมคมในอะไรหรือเปล่า
<laughs> พูดได้ถูกเลยล่ะครับ
ขอโทษที่ให้รอนานนะคะ ลองซื้อชาคาริงาเนะมาดูนะคะ คิดว่าคงชงออกมาได้ดีนะคะ
ไม่หรอกครับ ถ้าเป็นของที่มาจากมือของคุณอาซาฮินะแล้วก็ต่อให้เป็นแค่น้ำก๊อกก็รสเลิศกว่าน้ำจากเทือกเขาแอลอีกครับ
<laughs> ค่อยๆชิมไปนะคะ
ว่าแต่ว่าแล้วคุณสึซึมิยะล่ะครับ
เวรทำความสะอาดน่ะ พอไม่มีแม่นั่นอยู่ โลกก็สงบสุขจริง ๆ เลย
ค่ะ มาแล้วค่ะ ฮะ
หืม
คุณประธานชมรมวิจัยคอมพิวเตอร์
ท่านหัวหน้าไม่อยู่หรือไง
มีอะไรเหรอครับ
<laughs> ก่อนอื่นก็รับสิ่งนี้ไปซะ ข้างในนี้เป็น soft game น่ะ เป็นเกม original ที่พวกเราสร้างขึ้นมาเองเลยนะ ออกแสดงในงานโรงเรียนเมื่อครั้งก่อนด้วย ไม่ได้ไปดูอย่างนั้นหรือไง
จำไม่ได้แล้วครับ ความทรงจำงานโรงเรียนที่อยากจะเก็บไว้น่ะมีแต่ชุดสาวเสิร์ฟร้านยากิโซบะของคุณอาซาฮินะเท่านั้น
อ๋อ อย่างนั้นเหรอ ทำเลที่แสดงไม่ค่อยดีละมั้ง
ว่าแต่มีธุระอะไรครับ
เออจริงสินะ อยากให้มาดวลกับพวกเราด้วยเกมนั้นน่ะ เห็นไหม
ฮะ
มาดวลกันไง มาดวลกันกับเกมนั้นน่ะ
ครับ
ดวลกันแฟร์ๆเราอยากดวลกับพวกนายไง
ขอร้องละอย่าพ่วงคำว่าดวลกับดวลกันรัวๆแบบนั้นได้ไหมเกิดมันหลุดไปเข้าหูนรกของยายฮารุฮิแล้วก็
เฮ้ยดวลกันดวลกัน ชำระสะสางความแค้นที่เรามีต่อกันด้วยเกมนี้เลย
ท่านประธาน
ดวลกันอย่างนั้นเหรอ
เป็นไงบ้างครับ
พวกนายเป็นใครกันแน่น่ะ ฮ่าฮ่าคงเป็นองค์กรลึกลับหรือหน่วยอะไรสักอย่าง
เอาแล้วไง
เดี้ยงแล้ว
ที่คิดจะขัดขวางหน่วย SOS ของฉันสิท่าไม่มีทางหรอกย่าเพราะการสาดแสงพิฆาตเหล่าร้ายในเงามืดของสังคมนั้นน่ะเป็นหน้าที่ของผู้ผดุงความยุติธรรมไงเล่า
เฮ้ฮารุฮิก่อนจะถีบเขาหัดฟังซะก่อนสิ
เคียวการดวลกันนะเริ่มตั้งแต่ตอนเอ่ยปากว่าดวลกันแล้วล่ะ คนแพ้น่ะพูดออกมาก็เป็นการแถนั่นล่ะ อ้าวอะไรกันนะ
มึนตึบ
คนข้างบ้านนี่นะทำไมพวกนี้ถึงมาหาเรื่องถึงถิ่นเราได้ล่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าเขากำลังอธิบายให้พวกเราฟังอยู่พอดีเลยอะ
อ๋ออย่างนั้นเองเหรอ
เฮ้ยสกปรกเส้นดีหน่วย SOS ไม่ว่าอย่างไงชมรมวิจัยคอมพิวเตอร์ของเราน่ะขอประกาศท้ารบกับหน่วย SOS
ท้ารบนะย่า
ประธานครับเขาแค่ผลักด้วยเท้าครับท่าน
เอานี่ ตกลงจะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย
แล้วสรุปว่าไงล่ะ
มาดวลกันด้วยเกมที่เราสร้างขึ้นถ้าเราชนะก็จะขอของที่ถูกยึดคืนด้วย
ของที่ยึดไปน่ะอะไรเหรอ
เฮ้ยคอมเครื่องนั้นน่ะถ้าไม่ใช้ก็คืนมาเซ่
ฉันน่ะยังใช้อยู่นะใช้ตอนตัดต่อหนังคราวก่อนด้วยอ่ะ
แต่คนที่ทำน่ะมันผมนะ
ใช้สร้างโฮมเพจด้วย
ครับนั่นก็ผมอีกแหละ
ไอ้โฮมเพจนั้นก็ไม่เห็นอัปเดตเลยนี่นาเฮ้ย
พวกว่างงานที่เข้าไปเช็คเว็บทุกวันก็คือเขาเองเหรอเนี่ยตอนคดีจิ้งโกร่งคราวก่อนด้วย
แต่ว่านะตอนที่ฉันไปขอเครื่องนี้นะท่านนั้นก็บอกว่าให้แล้วไม่ใช่เหรอ เคียวนายเองก็จำได้ใช่ไหมล่ะ
อย่างนั้นเหรอ
เอ้ยข้อตกลงแบบนั้นไม่นับสิเอาเรื่องขึ้นศาลเลยเหอะความเสียหายทางจิตใจตอนที่ถูกแย่งเครื่องคอมไปน่ะมาถึงขั้นนี้แล้วก็อยากจะลืมไปซะ เฮ้ยไม่ล่ะลืมไปดีกว่า ต่างคนต่างลืมเถอะ เฮ้ยแต่ถึงยังไงอย่างที่ว่านี่แหละมันโดนกับพวกเราซะ
ก็ย่อมได้ถ้าอยากดวลกันขนาดนั้นฉันจะจัดให้ ฮะแล้วไงทางนั้นจะเดิมพันด้วยอะไรล่ะ
นั่นสินะ เดิมพันด้วยเครื่องคอมใหม่ตามจำนวนสมาชิกที่เหลืออีก4เครื่องเป็นยังไง
เฮ้ยพูดจริงอะ
มั่น
แน่ใจนะอยู่ๆจะมาบอกว่าไม่เอาแล้วกลางคันไม่ได้แล้วนะ
ไม่พูดแน่สัญญาเลย
มั่นใจเหลือเกินนะ ได้เลย จะว่าไปแล้วชมรมพวกนายเนี่ยไม่มีสมาชิกหญิงเลยนี่นาถ้าหากทางนั้นชนะแล้วก็เราจะมอบเธอคนนี้ให้ชมรมวิจัยคอมไปเลยถ้าเป็นยูคิต้องเป็นกำลังหลักได้แน่เลยละ
เอ๊ะ
ทางนั้นเดิมพันด้วยเครื่องคอมตั้ง4เครื่องนะทางนี้จะให้แค่เครื่องเดียวมันก็เกินไปหน่อย
ไม่ละของสีเครื่องกับนางาโตะน่ะความเทพของสเปคต่างกันลิบลับเลยนี่นาถึงเธอจะไม่รู้เลยก็เหอะ
อะไรอะอยากได้มิคุรุจังมากกว่าเหรอ
เธอนั่นแหละเป็นรางวัลซะถ้าจะเดิมพันก็เดิมพันด้วยร่างกายตัวเองสิ เลิกทำอะไรเอาแต่ใจสักที
พูดอะไรแบบนั้นเล่าสัญลักษณ์ประจำหน่วยอันศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่อาจขาดได้นั่นก็คือหัวหน้าหน่วย SOS คนนี้ไงเล่าส่วนฉันเองก็ไม่คิดจะมอบตำแหน่งให้กับใครจนกว่าพบคนที่ใช่เลยหรอกนะ
หลังเรียนจบแล้วเธอยังกบดานอยู่ที่นี่อีกเหรอ
ว่าไงคนไหนดีล่ะ
คือ
ถ้าต้องการจริงๆแล้วล่ะก็ แหมจะเลือกฉันก็ได้นะ
เอ้ยไม่นะไม่ผมเกรงใจสุดชีวิตเลย
เอ้ย
รายละเอียดเกมก็คือเกมออนไลน์วางแผนการรบด้วยยานอวกาศแบบ5 ต่อ 5 เวลาดวลก็คืออีก1อาทิตย์ให้หลังตอน4 โมงเย็นรับฝีมือเอาไว้จนถึงตอนนั้นล่ะถ้าอ่อนเกินไปแล้วมันจะเล่นไม่มันนะ
คงมั่นใจว่าชนะแน่สินะ
เอาของเดิมพันที่ต้องเสียมายื่นให้เลยแบบนี้ก็ดีอือฮึเครื่องคอมนี่ก็ควรจะมีให้ครบจำนวนคนนี่ละ
ทางเราก็กะชนะเต็มที่เลยวุ้ย เรื่องการแข่งในครั้งนี้เนี่ยเอาเป็นว่าห้ามการโกงทุกชนิดไว้ก่อนนะ
โกงเหรอครับ
การแข่งคราวนี้ห้ามใช้ลูกโกงต่างดาวหรือแบบอนาคตแล้วก็แบบพลังจิตอย่างเด็ดขาดเลยต่อสู้กันแบบแฟร์ๆนะแล้วก็ยอมรับผลการดวลแต่โดยดีอย่างนั้นแหละดีที่สุดเลย
ถึงว่าเราจะแพ้ก็ไม่เป็นไรอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่แล้วถึงแพ้เราก็แค่เสียคอมที่ปล้นเข้ามาเท่านั้นน่ะ พวกเราไม่เสียประโยชน์สักหน่อย ก่อนคืนเขาก็ต้องหาทางย้ายภาพรวมของอาซาฮินะไปไว้ที่อื่นสักก่อนแล้วนะ
ไม่ใช่เรื่องคอมพิวเตอร์หรอกครับ คุณสึซึมิยะน่ะเธอไม่ชอบความพ่ายแพ้ในการแข่งนะครับ ถ้าเธอรู้สึกว่าจะต้องแพ้
ฟังนะมิคุรุจังตั้งแต่พรุ่งนี้ต้องซ้อมหนักเลยละ
ก็จะสร้างมิติปิดกั้นขึ้นมา และปล่อยให้สิ่งนั้นอาละวาดโดยที่ไม่มีใครรู้
ต้องฟิตให้เต็มที่ตั้งใจเล่นสุดๆเลยนะ
แบบนั้นน่ะดีแล้วเหรอครับ
ไม่ต้องไปสนใจหรอกนะต่อให้เป็นยายนั่นก็ถึงเวลาที่ต้องเรียนรู้บ้างแล้ว ฮะ อะไรอะขยะแขยงชะมัดเลย
<laughs> อ๋อเปล่าครับผมชักอิจฉาขึ้นมาแล้วนะสิครับ อิจฉาความเชื่อใจในกันและกันที่มองไม่เห็นระหว่างคุณและคุณสึซึมิยะนะครับ
พูดเรื่องอะไรไม่เห็นจะเก็ตเลย
ยกตัวอย่างเช่นถึงแม้ว่าเราแพ้การแข่งในอีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้า แต่ว่าคุณก็เชื่อว่าคุณสึซึมิยะจะไม่มีทางสร้างมิติปิดกั้นขึ้นมาอย่างแน่นอนเลยครับเพราะว่าคุณเชื่อใจในตัวเธอไงครับอีกทั้งคุณสึซึมิยะเองก็เชื่อว่า คุณจะต้องนำชัยชนะมาให้พวกเราได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวล่ะครับ นี่ก็เป็นความเชื่อใจครับ ที่เธอกล้าเดิมพันด้วยตัวสมาชิกของหน่วยนั้น เพราะว่าเธอมั่นใจว่าพวกเราไม่มีทางแพ้ยังไงล่ะครับ ถึงเธอจะไม่พูดจากปากของตัวเอง
นี่ขนาดนี้สันยังต้องซีดเลยนะ
แต่พวกคุณทั้งสองคนก็ผูกพันกันด้วยความเชื่อมั่นที่เรียกได้ว่าเป็นอุดมคติของคนทั่วไปเลยล่ะครับ
เฮ้ย
The Day of Sagittarius Tree ล่ะครับ
ภาค3ก็หมายความว่ามีภาคแรกกับภาค2สินะ
ท่าทางจะตั้งชื่อให้ฟังดูดีแต่ว่าสุดท้ายก็กลายเป็นความหมายดัดด่าสินะ
ถ้าพูดแบบนั้นแล้วชื่อหน่วย SOS ว่าไง ตัวเกมก็ดูเรียบง่ายดีนะ ทั้ง5คนจะได้รับกองยานขนาด 15,000 ในตอนแรกสุด แล้วก็บังคับมันจากคอมพิวเตอร์ของตัวเอง หากทำลายศัตรูได้ทั้งหมดหรือจัดการแม่ทัพของศัตรูได้ก็ถือว่าชนะ
แล้วส่วนที่สว่างนี่ล่ะ
นั่นคือเขตทัศนวิสัยครับ เราจะเห็นตัวศัตรูและสิ่งกีดขวางได้จากในรัศมีนี้เท่านั้น หากเราไม่ส่งยานสำรวจเพื่อขยายรัศมีแล้วเราก็จะไม่สามารถโจมตีศัตรูได้ครับ การคาดเดาตำแหน่งศัตรูและความรวดเร็วในการสั่งการนั้นคือปัจจัยที่จะตัดสินผลแพ้ชนะของเกมนี้สินะครับ
คือหมายความว่าตอนแรกเราไม่เห็นศัตรูงั้นเหรอ เคียวคุงคือว่าฉันไม่ค่อยถนัดของแบบนี้และไม่ค่อยเข้าใจนะคะ
ไม่เป็นไรครับ แค่เกมเท่านั้นเองเล่นแบบขอสนุกไว้ก่อนก็พอแล้วครับ
ขอสนุกไว้ก่อนได้ยังไงกันเล่าต้องตอกฝาโลงชมรมคอมให้หมดสิทธิ์ฟื้นต่างหากเล่า
เอ้ย
นี่ จากนี้ไปเราต้องซ้อมแบบสุดๆเลยนะ แน่นอนว่าแม่ทัพต้องเป็นฉัน เอาละทุกคนประจำสถานีรบได้
ถ้าเป็นนางาโตะคงพอหวังพึ่งได้ละ ขอถอนคำพูด ไม่ไหวไว้แบบนี้ตึกชมรมวันที่ 1
ทุกกองบุกเข้าจู่โจม โถ่เอ้ย
ตึกชมรมวันที่ 2
ทุกกองบุกเข้าจู่โจม โถ่เอ้ยทุกกองบุกเข้าจู่โจม
ตึกชมรมวันที่ 3
โถ่เอ้ยทุกกองบุกเข้าจู่โจม
ตึกชมรมวันที่ 4ตึกชมรมวันที่ 5
เฮ้ยแพ้อีกแล้วเหรอเนี่ยเคียวทำไมเกมนี้มันน่าโมโหจังเลยล่ะเนี่ย
ก็เพราะเอาแต่บุกตรงๆนั่นแหละแผนการรบมันผิดตั้งแต่แรกแล้ว
หน่อยน่ารำคาญชะมัดเลย ฉันน่ะชอบเล่นเกมที่มันเข้าใจง่ายกว่านี้แท้ๆเลย
ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าท่าทางสนุกนะ บอกเอาไว้ก่อนแล้วกันคราวนี้ห้ามใช้ลูกตุกติกล่ะเข้าใจไหม วันแข่งตัดสิน
วันนี้สภาพอากาศปลอดโปร่งคลื่นลมเป็นใจเกียรติประวัติของเราขึ้นอยู่กับสงครามนี้ การต่อสู้คราวนี้เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้น เราต้องบดขยี้ผู้ขวางทางเราให้สิ้นเพื่อกระจัดกระจายชื่อเสียงของหน่วย SOS ของเราไปถึงฟากของจักรวาล และหลังจากนั้นเราจะเจรจากับกรรมการศึกษาเพื่อสร้างสาขาของหน่วย SOS อย่างเป็นทางการในโรงเรียนทุกแห่งเลยถึงจะชนะแน่นอนอยู่แล้วแต่ห้ามออกกำลังเด็ดขาดเลย
ความมั่นใจพวกนี้มาจากส่วนไหนกันเนาะน่าจะแบ่งให้ฉันสัก2 มิลลิกรัมก็ดีนะ
เหรอ งั้นฉันถ่ายพลังให้นิดนึงละกัน <laughs> ไงได้ผลขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ไอการจ้องหน้าแบบนี้มันให้ผลยังไงแน่นะ
ก็ฉันได้ถ่ายพลังผ่านทางสายตาไปให้แล้วไม่ใช่เหรอ ร่างกายน่าจะรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาไม่ก็การระบายความร้อนของเหงื่อดีขึ้นนายน่าจะรู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งสิ
เปล่าเลยรู้สึกว่าอันตรายเข้ามาใกล้ต่างหาก
กำลังจะเริ่มแล้วครับ
อืม ฮะ
เฮ้ย
ทุกกองเดินหน้า
เวลา 16 นาฬิกาเริ่มการรบ ด้วยเหตุนี้เกมก็ได้เริ่มขึ้นด้วยความบังเอิญทำให้เราตรวจพบกองยานของศัตรูได้ จากผลงานของนางาโตะทำให้พวกเราจับการเคลื่อนไหวของศัตรูได้ในระดับหนึ่งด้วยการกระจายพื้นที่และทำการรบอย่างชำนาญนับเป็นฝีมือระดับเทพทีเดียวคนแพ้เกมอย่างคุณอาซาฮินะกับขาลุยอย่างฮารุฮิก็พึ่งไม่ได้ด้วยสิสรุปว่า5 รุม 3เสียเปรียบกันเห็น
ดูเหมือนว่าศัตรูจะวางกำลังกระจายกันออกเพื่อล่อพวกเราเข้าไปครับ เน้นการตั้งรับก่อนจะดีกว่าไหมครับ
ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เหอะฉันไม่ว่าอะไรหรอกแต่ฮารุฮินะสิจะเอ้ย อะไรโดนศัตรูโจมตีทางอื่นอย่างนั้นเหรอเข้าไปชิดขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย
โอ้โหทางนี้ก็เช่นกันครับดูเหมือนว่าจะจับตำแหน่งของพวกเราได้แล้วด้วยล่ะครับ
ทำอะไรกันอยู่นะรีบๆโต้กลับไปซะสิ
ไม่ต้องบอกก็ทำอยู่แล้ว หันหัวยานไปทางขวา 90 องศากระบอกปืนทั้งหมดเตรียมพร้อม
ท่าทางเริ่มมีใจจะสู้ขึ้นมาแล้วสินะครับ
เป้าหมายกองยานศัตรู ปืนลำแสงทั้งหมดยิงได้จะไอ้เฉย หน่อยดันหนีไปซะได้
ครั้งนี้ก็เช่นกันครับโผล่ออกมายิงจนหนำใจแล้วก็หนีเข้ากลีบเมฆไปเลยครับ
เข้าตีแล้วถอยฉากงั้นเหรอ
มาอีกแล้วครับจากด้านข้าง
โอ้ยขยันต่อจริงๆ
มัวโอเอะอะไรกันอยู่อีกแล้วศัตรูหนีไปได้พอดี
รู้แล้วนะแต่มันทำอะไรไม่ได้นี่ดันเล่นขนาบข้างทั้งซ้ายทั้งขวาแบบนี้เนี่ย
งั้นก็ส่งกันออกไปเลยสิออกไปเลย
ไปแล้วครับมีเหรอ
คือว่า ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนกันแน่คะ
เฮ้ยทนรอไม่ไหวแล้วยานทั้งหมดเดินหน้าเต็มกำลังฉันจะหาตัวหัวโจกของศัตรูให้เจอแล้วซัดมันด้วยมือฉันนี่ละ
บอกแล้วไงว่าจะขึ้นแนวหน้าน่ะ
ที่นี่ให้พวกเราจัดการเองเถอะครับ
เอาฮันน่ารีบถอยไปซะแบบนี้ต้องให้หัวหน้าสองฝ่ายแลกหมัดกันแล้ว
ตัวหัวหน้าอีกฝ่ายอยู่ไหนก็ไม่รู้ไม่ใช่เหรอ
ฉันนี่แหละจะเป็นคนหาให้เจอเอง
ยายบ้าบอกว่าอย่าไงเล่า
เอาเป็นว่าตอนนี้สงบใจกันก่อนแล้วตอบโต้ศัตรูกันดีกว่านะครับ
ทุกคนคะหายไปไหนกันหมดแล้วคะ
บอกให้หลบไงเล่า
อยากหลบก็หลบไม่ได้แล้ว แบบนี้คงแพ้แง่ซะจะ เงออะไรปะเนี่ย
อย่างนี้นี่เองอ่ะกองยานย่อยสินะครับ
กองยานย่อยเหรอ
มีเขียนไว้ในตอนท้ายของคู่มือการเล่นนะครับ เราสามารถแยกกองยานออกเป็น20กองได้เพื่อช่วยในการกระจายกำลังนะครับ เพียงแต่การบังคับกองยานจำนวนขนาดนี้พร้อมกันนั้นมนุษย์ธรรมดาไม่สามารถทำได้จึงไม่มีใครคิดจะทำกันนะครับ
ถ้ามนุษย์ธรรมดานะนะ
คือ ใส่แรงขนาดนั้นจะไม่พังเหรอคะ
ใครทำให้แพ้ต้องโดนทำโทษวิ่งรอบสนาม10 รอบแถมต้องแก้ผ้าด้วยวิ่ง10 รอบโดยตะโกนไปด้วยว่ามนุษย์ต่างดาวอังคารบุกโลกแล้วห้ามเบี้ยวห้ามหนีเด็ดขาดเลยนะเข้าใจไหม
คือว่านะ เหรอ คุณนางาโตะครับคุณกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ครับ เฮ้ยนางาโตะ
อะไร
ฉันบอกแล้วไงว่าห้ามใช้ลูกตุกติกนะ
ฉันไม่ได้ใช้ ฉันไม่ได้ดำเนินการควบคุมข้อมูลด้วยรูปแบบพิเศษเลย ยังคงปฏิบัติตามกฎกติกาที่กำหนดไว้อยู่
อย่างนั้นเหรอ
คนที่กระทำสิ่งที่เรียกว่าการโกงอยู่นั้นคือฝ่ายชมรมคอมพิวเตอร์
จะพวกนั้นเหรอหมายความว่าไงอะ
โหมดทัศนวิสัยของพวกเขาถูกปิดเอาไว้อยู่ ทำให้สามารถมองเห็นสภาพทั่วทั้งแผนที่ รวมทั้งตำแหน่งของพวกเราได้ตั้งแต่แรก
สำหรับนางาโตะแล้วเป็นการอธิบายที่เข้าใจง่ายมากทางเรามองไม่เห็นศัตรูแท้ๆแต่ทางนั้นมองเห็นตลอดอย่างนั้นเหรอ มิน่าถึงไม่มีโอกาสชนะ
ใช่ พวกเรามีทางเลือกเดียวคือความพ่ายแพ้ ฉันจึงอยากทำให้ถูกต้อง
เฮ้ย ฉันเข้าใจแล้วว่าพวกนั้นกำลังโกงแต่ว่านะถ้าทางเราใช้วิธีที่โกงยิ่งกว่าเพื่อตอบโต้การกระทำของพวกนั้นแล้วก็สุดท้ายเราก็ไม่แตกต่างจากพวกนั้นล่ะไม่สิแย่กว่าอีก
ฉันไม่คัดค้านความคิดเห็นของคุณ ฉันจึงใช้วิทยาการระดับมาตรฐานของโลกนี้ในการดัดแปลงโปรแกรมทั้งหมดขึ้นใหม่ เพื่อทำให้อยู่ในสภาพยุติธรรมที่สุด ขอคำอนุญาต
อ๋อ หรือว่าเธออยากชนะงั้นเหรอ ดีละงั้นลงมือเลย
ได้
ดีมากดีมากตอนที่เห็นกระจายกองยานออกมาตรวจสอบก็เสียววูบเหมือนกันแต่ทางเรายังได้เปรียบอยู่ก็เพราะว่ามองเห็นศัตรูหมดเลยเนี่ยนะ ได้เวลาปิดฉากสักทีหน่วยโจมตีทั้งหมดฉลองเลือดหน่วย SOS กันได้แล้ว จ๋าเฮ้ย
โหมดทัศนวิสัยถูกเปิดขึ้นมาแล้วครับ
พลาดจากกองยานศัตรูแล้วครับ ถูกโจมตีจากมุมอับซะแล้วล่ะครับจับการเคลื่อนไหวของศัตรูไม่ได้เลยครับเฮ้ยหมดทำอะไรอยู่รีบๆสั่งปิดโหมดทัศนวิสัยเซ
ไม่ได้ผลครับโดนล็อกอยู่ในสภาพเปิดเอาไว้ครับแถม
่
Access เข้าไปไม่ได้ด้วยครับ
บ้าอ่ะ
เจอศัตรูแล้วยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ร่วงไปเลยไอ้พวกแมงวี
เดี๋ยวเธอเคียวนั่นมันเหยื่อของฉันนะ
กองยานของศัตรูพินาศไปแล้ว2กอง กองยานอื่นกำลังสับสนอยู่ครับ เพราะกองยานย่อยของคุณนางาโตะช่วยสร้างความปั่นป่วนให้ทำให้สถานการณ์พลิกผันแล้วครับ
แต่ว่าแม่ทัพของศัตรูยังอยู่นะจัดการยังไงดีล่ะฮะ
ไม่มีปัญหาจะต้านไปทางนั้นเอง
เฮ้ยโถ่เอ้ย
โอ้ ลอยมาเข้าซองเองเลยฮะ
มีหนูติดกาวดักแล้วล่ะครับ
คือยิงอันนี้ได้ไหมคะ
ก็ไม่รู้เรื่องสักเท่าไหร่นะแต่ว่าทำได้ดีมากเลย กองยานทั้งหมดโจมตีเต็มกำลังจัดการเผากองยานแม่ของศัตรูด้วยเพลิงนรกให้พินาศไปเลย อย่าให้หนีนะ
ชมรมคอมพิวเตอร์จงเจริญ แพ้แล้วอ่ะพวกเราแพ้ราบคาบเลยขอยอมรับแต่โดยดีขอโทษด้วยเราผิดไปแล้ว แต่ไม่นึกเลยว่าจะโดนเขียนแก้ไขเกมใหม่ในระหว่างการเล่นแบบนี้เนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย
หมดงึมงำอะไรกันจ๊ะแล้วก็คงจำสัญญาได้สินะคอมทั้งหมดเนี่ยเป็นของพวกฉันแล้วคงไม่บอกว่าลืมแล้วหรอกนะจริงไหมล่ะ
นี่นาย ใครเป็นคนทำแบบนั้นกันแน่นะ ฝีมือการแฮกแบบนั้นสามารถครองโลกได้เลยนะเนี่ย ไม่สิจริงๆก็พอจะเดาได้หรอกนะ เฮ้ย ถึงมันจะดูน่าเกลียดแต่แค่ช่วงที่เธอว่างก็ได้ไม่ลองมาร่วมกิจกรรมของชมรมคอมพิวเตอร์บ้างเหรอขอร้องละ
อยู่ๆก็ชวนเข้าพวกซะอย่างนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะห้ามยืมตัว YuiYuki โดยพละการโดยเด็ดขาดเลยนะฟังนะเธอคนนี้เป็นสาวเงียบประจำหน่วย SOS ที่ขาดไม่ได้ฉันได้เป็นคนเล็งเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วด้วยนะ
รอเดี๋ยวก่อนนะ
เหรอ อะไร
นางาโตะเองก็น่าจะสนใจอยู่ไม่น้อยทีเดียวเชียวละ ภาพตอนที่ผมเห็นแม่นี่รัวแป้นคีย์บอร์ดน่ะดูแล้วท่าทางสนุกมากเลย ต้องมานั่งจับตาดูฮารุฮิอยู่เฉยๆแบบนี้น่ะนางาโตะเองก็คงจะเหนื่อยเหมือนกันนะ Humanoid Interface ที่มนุษย์ต่างดาวสร้างขึ้นมาเนี่ย นานๆทีก็ต้องปล่อยให้ผ่อนคลายสักบ้าง ทำตามที่เธอชอบแล้วกันนะแค่เฉพาะช่วงที่สนใจก็ได้ไปที่ห้องข้างๆนี่ซะและขอเขาลองเล่นคอมพิวเตอร์ดูแล้วกัน
เหรอ ถ้านานๆทีแล้วก็
โอ้เจอจริงหรือเปล่าแหมขอบคุณมากเลย
เขาว่างั้นน่ะ
แหม ถ้าอยู่คิดว่างั้นก็โอเคแล้วนะอ้อและนอกจากนั้นนะ
เนี่ย
พวกนายก็คือผู้แพ้สงครามต้องทำตามคำสั่งของผู้ชนะโดยไม่อาจขัดขืนได้นะ
เอ้ยอะไรนะ
พวกนายทั้งหมดทุกคนน่ะจงสาบานตนว่าจะซื่อสัตย์ต่อฉันตลอดไปซะ ฉันไม่ใจร้ายนักหรอกดูจากความพยายามกันแล้วเนี่ยจะให้เข้าร่วมหน่วยของเราก็ยังได้นะขออิซามิคุงรีบจัดการร่างเอกสารยอมรับเดี๋ยวนี้เลย
รับด้วยเกล้าขอรับพนะท่าน
なぞなぞみたいに地球儀を解き明かしたら、みんなでどこまでも行けるね。時間の果てまでブワークで元気なこの想いは何もかもを巻き込んだ想像で遊ぼう。ある晴れた日のこと、魔法以上の愉快が限りなく降り注ぐ。不可能じゃないわ。明日また会う時、笑いながらハミング、嬉しさを集めよう。簡単なんだよこんなの、追いかけてね、捕まえてみて。大きな夢、夢好きでしょ。